ห้าสิ่งสำคัญในการเลือกเครื่องตัดหญ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ท่านควรจะต้องพิจารณาจากตัวเราเอง พิจารณาจากบุคคลที่จะใช้งาน ท่านเป็นคนใช้งานทั้งวัน ตัดทั้งวัน ต้องการความแรง ต้องการพละกำลังเยอะ หญ้ามีความหนา มีความรก ท่านก็ควรจะเลือกเครื่องตัดหญ้าที่พละกำลังสูงสูง อย่างเช่น มารุยาม่า เอ็น อี ห้าร้อย เป็นเครื่องแรงม้าสูง ฮุซาวาน่า ห้าสี่หนึ่ง ซีน็อก จี สี่ห้า แอล Honda ยู เอ็ม เค สี่ห้าศูนย์ จะเป็นกลุ่มที่พละกำลังเยอะ เหมาะกับการใช้งานทั้งวัน เราเป็นผู้หญิงหรือเราเป็นผู้สูงอายุ ต้องการตัดแบบออกกำลังกาย ต้องการน้ำหนักเบาๆ ท่านก็ต้องเลือกเครื่องตัดหญ้าที่ตัวเล็กๆ น้ำหนักเบาๆ เราเอาตัวเราเป็นที่ตั้งก่อนว่าเราเป็นบุคลิกยังไง ต้องการน้ำหนักยังไง สรีระยังไง ให้เข้ากับบุคลิกสรีระเราแล้วก็ความต้องการของเรา